ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมในช่อง k.k Diy ครับผมกับเกมต่อสู้นะครับผมแน่นอนนะครับศึกสงครามมหาเทพภาคที่2นะครับผมแน่นอนนะครับ EP นี้เคมาเล่นกับอัศวินตัวใหม่นะครับเพิ่งอัปเดตแล้วก็ปลด ล็อกใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมแน่นอนลองมาดูว่าพลังทำลายล้างของเขาจะแรงขนาดไหนนะครับเลเวลระดับที่ 29 นะครับผมมีปุ่มกดให้เลือกอีก 2 อันนะครับผมแน่นอนนะครับเราจะไปดูว่ามันจะน่ากลัวแล้วก็จะมันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับตอนนี้เราได้เพื่อนใหม่นะครับผมแน่นอนนะครับเลเวลเพื่อนเรายังต่ำอยู่เลยตอนนี้เราจะจัดการพวกที่มันตัวใหญ่ กว่าเราขึ้นอุ้ยพลังทำลายล้าง แรงจัดๆเลเวลใหม่ขอจัดนี่มาก่อนเลยแล้วกันเราต้องดูแลเพื่อนเรานิดหนึ่งเพราะว่าเพื่อนเราเลเวลต่ำเราไม่ได้อัพเลยลืมอัพเพื่อนมาโอเคปึ๊บโอ้ยจัดมันตีเพื่อนเรามันตีเพื่อนเราใส่เข้าไปครับร่วงหนึ่งโอเคมันกำลังมุ่งหน้ามาเพื่อนเราวิ่งใส่เฉยโอ้โหวินาทีนี้ใส่ปึ๊บเรามีท่าใหม่นะครับท่าใหม่ ปึ๊บวิ่งชนพุ่งชนหนึ่งสอง ปั๊มโอ้ย จัดการเรียบร้อย รอเลเวล พลังที่สูงที่สุด กระโดดเรียบร้อยครับกระโดดตี ต่อหัวเสือต่อหัวเสือโอเคต่อหัวเสือร่วงต่อไปวิ่งไปต่อตีครับ วินาทีนี้อุ้ยแรงจัด ตีตีตี เราต้องตีให้ได้ทั้งหมดก่อนปึ้มโอ้โห ใช้พลังสูงสุดที่สุดที่เรามีหนึ่งสอง ปั๊มโอ้ยศึกสงครามมหาเทพของแท้ปึ๊บปั๊มโอ้ยวินาทีนี้ครับ โอเค มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายเพื่อนเราช่วยเรียบร้อย มุ่งหน้าต่อไปมีอยู่สามชั้นสามชั้นโอ้โหโผล่มาตรงนี้มันคือปีศาจที่มีเวทมนต์ตัวนี้มันตายยากกว่าตัวที่เป็นตัว นี้นิดนึง จัดการเรียบร้อยครับหันมาตีครับโอ้โหใส่ค้อนตุ้มโอ้ย ด้านนี้ โอเค ตีต่อหัวเสือ กระโดดตีกระโดดตีกระโดดตีโอ้โหร่วง เลือดเราลดนิดหนึ่งจัดการเรียบร้อยกระทืบเท้าตุ้มโอ้ยจัดการ แล้วก็ชน โอเค โอเคตอนนี้ช็อตเด็ด ตุ้มโอ้ยเรียบร้อย ต้องดูแลเพื่อนเรานิดหนึ่งนะครับเพื่อนเราเลเวลต่ำมาก โอเค เรียบร้อยมุ่งหน้าไปเพื่อนเอ้ย ใจเย็นๆนะเพื่อนเอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งทิ้งข้า ตั้มโอ้ยวินาทีนี้ ตั้มโอ้ยวินาทีนี้ สับหนึ่งที โอเค โอเค พลังที่ข้ามีทั้งหมด1 2ตุ้มวินาทีนี้ตี กระทืบเท้าไฟหนึ่งที ตีต่อหัวเสือต่อหัวเสือต่อหัวเสือร่วงเพราะว่าต่อหัวเสือมันจะเล่นงานแค่เพื่อนเราเลย เล่นงานแค่เพื่อนเราเลยเพื่อนเราเพิ่งมาเราเพิ่งได้เพื่อนมาเข้าใจไหมเราเพิ่งได้เพื่อนมา เราก็อย่าเพิ่งมา ทำร้ายกันวินาทีนี้วิ่งชนโอ้โห วินาทีนี้ครับปั๊มโอ้โห กระโดดตีต่อหัวเสือด้วยในเวลาเดียวกันกระทืบเท้าไฟหนึ่งทีตุ้มโอ้โหเรียบร้อย วินาทีนี้วิ่งไปข้างหน้าเรามีพลังสูงสุดกำลังให้เรารอกดตอนนี้เราวิ่งไปทางเดียวเท่านั้นโอเคเพื่อนดูทางนั้นโอ้โหเพื่อนได้ตัวใหญ่เพื่อนได้ตัวใหญ่เดี๋ยวเราขอจัดอีกปั๊มโอ้โหวินาทีนี้ ใช้พลังทั้งหมดที่ข้ามี1 2ตูมโอ้ยเละ กระทืบเท้าไฟหนึ่งทีตุ้มโอ้โหวินาทีนี้สอย เพื่อนเราจะตายไหมเพื่อนเราจะตายไหม โอ้โห โหดจัดจัด 66% ไม่มีเลือดให้ฮิวเลยไม่มีเลือดให้ฮิวเลย มันจะวิ่งมาพุ่งชนครับโอ้โหร่วง รอก่อนเพื่อนเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม พักก่อนก็ได้นะปั๊มโอ้โหวินาทีนี้ทืบเท้าไฟหนึ่งที พลังทั้งหมดที่ข้ามีมันกำลังจู่โจม1 2ตูมโอ้โหกำจัด เรียบร้อย ตีหนึ่งทีน็อก โอเค โอเคเดี๋ยวจะจัดการไอ้เพื่อนนายอยู่ด้านหลังฉันพอใช้พลังนายนิดเดียวก็พอแล้ว พลังนายนิดเดียวฉันก็เพียงพอแล้ว ตึ้มโอ้โหวินาทีนี้ โอเค โอเคแรงจัดจัดกระทืบเท้าไฟหนึ่งทีโอ้โหกำจัดปีศาจเรียบร้อยหนึ่งทีขึ้น1 2ตูมโอ้ย ยังมาอยู่ยังมาอยู่ยังไม่หมด เกือบจะหมดแล้ว เกือบจะหมดแล้วเราจะเล่น2ตัวเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกตัวที่2ก็เป็นตัวสีแดงเราจะลองมาดูว่า ความแรงของเขามันเหมือนกันหรือเปล่าแล้วจะทนคมดาบของพวกปีศาจนี้ได้หรือเปล่าเพื่อนอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายนะเว้ย ยังไม่อยากให้ เพื่อนตายวินาทีนี้ขึ้นมา1 2ตูมโอ้ยโหดจัดประหลาดบอกกระทืบเท้าไฟหนึ่งทีร่วงไปแล้วร่วงไปแล้วหนึ่ง เจ้าต้องเจอแบบนี้โอ้โหชนะใสๆโอ้โหปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงยาปฏิชีวนะบำรุงร่างกายโหกะเพราไก่ไม่ใส่หมูโอเค พูดอะไรวะเนี่ย <laughs> มันอ่ะแบบโอ้โหโคตรมันเลยว่ะเป็นอะไรที่โคตรมันเลยว่ะ เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนี่มีอัศวินตัวใหม่ตัวนี้นี่ไง ตัวนี้เป็นพลังทำลายล้างที่สูงที่สุดโอเคเลือกนะครับผมเลือกคุณ เราจะไปเล่นด่านเดิมเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่ายังไม่มีอะไรให้อัปเดตเพิ่มเดี๋ยวขอไปดูตัวนี้ก่อน ควรอัปเดตอะไรเพิ่มดีโอ้โห ตัวนี้จริงๆอัปเดตสัก20ก็พอ โอ้ย21โอเคตัวไหนอีกตัวนี้พลังโอ้โห2,000กว่า อัปเดตให้หมดเลยอัปเดตให้หมดเลย60นู่น โอเคเรียบร้อย หมดสิ้นภารกิจดำ ขอดูก่อนปึ๊บ ด่านเดิมเมื่อกี้แต่ขอเพิ่มเติมก็คือเป็นตัวสีแดงว่าตัวสีแดงจะมันแค่ไหนเดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนร้อนมากโอ้โหร้อนจัดๆโอเค หยุดเชื้อเพื่อชาติก็เล่นเกมนี้เพื่อเธอละกัน ถ้าเล่นแบบมีอรรถรสน่ะเล่นแบบเชียร์ตัวเองอ่ะจะเป็นอะไรที่มันโอ้โหเท่ โอ้โหเท่ระดับ29เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าความแรงจะเท่ากันหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดู ตัวนี้น่าจะเร้าใจกว่าเพราะว่ามันฟันดาบเร็วมาก ฟันอุ้ย โอเค ฟาดหนึ่งที ฟาด ตูมโอ้โหวินาทีนี้ โอเค น็อก เดี๋ยวข้าจะฟันเองเพื่อน นายอยู่กับที่พอแล้ว โอเคร่วง รอก่อน ใจเย็นๆมันมาแล้วมันมาแล้ว ข้าไม่ตายของข้าตูมหุยหิวเลือดก่อนเพื่อนเอ้ย หิวเลือดเรียบร้อยหิวเลือดเรียบร้อย ตูมโอ้โหวินาทีนี้หิวเลือดเรียบร้อยเรายังไม่ลองดูท่าไม่ตายของตัวนี้ว่าจะเป็นยังไง ร่วงวินาทีนี้เดี๋ยววิ่งไปก่อนเพื่อนมันมาว่ะมันมาว่ะ อุ้ยแรงเหมือนกัน นี่เป็นไงครับ โอ้โหวินาทีนี้ พลังที่ข้ามี1 2ตูมโอ้ยโหดเหมือนกันโหดเหมือนกันวินาทีนี้ โอเคเรียบร้อย ต่อหัวเสือให้อัศวินมาฟันเหรอฮะ เรียบร้อยพลังเรากำลังโอ้ยได้เต็ม3ช่อง3ช่องที่พอใช้3ช่องที่พอใช้เท่านั้นเฮ้ยผีออกมา1ใส่ท่าไม่ตายเลย1 2ตูมโอ้ยวินาทีนี้ โอเค โอเค นี่มันแค่ เลเวลแรก เลเวลแรก โอเค ร่วง ที่รู้ๆคืออย่ามาแยมกับเพื่อนของข้า ข้าเพิ่งได้เขามา ข้าเพิ่งได้เขามา ว่าไง ข้าจะดูแลเจ้าเอง เจ้าไม่ต้องกลัว เพื่อนยาก ข้าจะดูแลเจ้าเอง วินาทีนี้ ชี้พลังขึ้นไป 1 2 ตูม อุ้ย ทำไมมัน ตายยากจังเลย ตายยากตายเย็น จังเลยฮะ ต่อหัวเสือแค่นั้นจริงๆฟันนัดเดียวก็น่าจะตายแล้ว เดี๋ยวรอให้รู้ อุ้ย โหมาว่ะ มาว่ะ ปั๊ม โอเค วินาทีนี้ โอ้ย เลือดให้ฮิว มีเลือดให้ฮิวด้วย มีเลือด ให้ฮิวด้วย อย่ามาทำร้ายเพื่อน ของข้า ปั๊ม โอ้โห วินาทีนี้ ถ้าไม่ตายที่ทรงพลังที่สุด โอ้โห มาเลย มาเลยวินาทีนี้ ข้าพร้อมจะบวก 1 2 ตูม โอ้โห ธนูพุ่งมาจากดิน มันคือดอกดินใช่ไหม ฟันหนึ่งที ฟันหนึ่งที โอเค กระโดด ฟัน โอ้โห ร่วง อย่ามาทำเพื่อนข้าเจ้าต่อหัวเสือ ต่อหัวเสือ กว่าจะร่วงเป็นอะไรที่นานเหลือเกิน เหลือเกิน โอ้ เป็นยังไง ไปกันเถอะเพื่อน เดี๋ยวรอให้พลัง 2 1 โอเค ไปด้วยกัน 91 แล้ว โอ้โห 91% เดี๋ยวจะได้ใช้พลังอีกแล้ว ฟันเลย ตัวนี้มันเป็นผีปีศาจที่มันใช้เวทมนต์ มันถูกสร้างขึ้นจากเวทมนต์ มันเลยตายยากนิดนึง โอเค วินาทีนี้ อู้หมูย ฟันครับ เรียบร้อยหนึ่งที วึบ ตูมหมูย วินาทีนี้ ฟันครับ เรียบร้อยหนึ่ง ขึ้นไป 1 2 ตูมหมูย มันจัดจัด โอเค โอเค อุ้ย โหด โหดสารเซีย เหมือนไอเฮียเลย จัดการ ตูม มาดูเพื่อนก่อน มาดูเพื่อนก่อน อุ้ย เลือดเราลด เลือดเราลด ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ 1 2 ตูม หูเทพมาช่วย นี่แหละ สิ่งที่ต้องการที่สุด ในตอนนี้ เอาให้มันล้มก่อน โอเค โอเค โอเคเราโดนฟันไม่เป็นไรเราจะไม่มีวันตาย ขึ้นโอ้ย ตูมโหวินาทีนี้ เราจะไม่ยอมตายไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ช่างข้าจะฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้า ต่อหัวเสือ เจ้ามันแค่ต่อหัวเสือเข้าใจไหม เข้าใจไหมเข้าใจบ่ ฮะ เข้าใจอยู่บ่จื้อบ่มึงจื้อไว้ มึงจำเอาไว้มึงจื้อไว้เฮ้ยหนึ่งโอ้ยน็อก ไม่จื้อเป็นอะไรที่ไม่ได้แล้วหนึ่งสองตูมโอ้ยวินาทีนี้ยังไงหิวเลือดหิวเลือดโอ้ยเลือดเยอะโอเควินาทีนี้เราได้ เลือดเพิ่ม ตูมวินาทีนี้จัดข้างหลังมันอยู่ด้านหลังเท่านั้น ไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเดี๋ยวเขาช่วยเองหนึ่งสองโอ้ยเรียบร้อยครับ เจ้ามันเป็นแค่ โหโอ้ย ปล่อยน้ำเส้นหน้าน้องนี่ <laughs> นี่ ชนะครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับผมใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมหรือว่าสิ่งประดิษฐ์อะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับเกมนี้บอกเลยเป็นอะไรที่โคตรมันเลยว่ะแล้วก็อย่าลืมมาติดตามกันยาวๆนะครับผมอยู่กันกับ KDIY นะครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอลาไปก่อนครับกับเกมสงครามศึกมหาเทพนะครับผมก็ขอลาไปก่อนกับช่อง KKDIY สวัสดีครับ